บริษัท บี พี Castrol ประเทศไทยจำกัดนะครับ ผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำมันหล่อลื่น Castrol จัดกิจกรรม Castrol Magnatec ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ Eco Car Rally เพื่อเป็นการเข้าถึงกลุ่มสมาชิก Eco Car Club และผู้ขับรถ Eco Car ทุกค่าย โดยให้ผู้บริโภคทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ Castrol Magnatec ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ สูตรเฉพาะรถ Eco Car ที่มีเทคโนโลยีโมเลกุลอัจฉริยะ ยึดเกาะพร้อมให้การปกป้องทันทีที่สตาร์ทรถครับ โดยรถที่เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับการตรวจเช็คและบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อลื่น Castrol Magnatec ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ ฟรี ที่ศูนย์บริการ Castrol Auto Service ครับ สำหรับการคัดเลือกผู้เข้าร่วมกิจกรรมผ่านสื่อดิจิทัลนะครับ เพียงแค่โพสต์รูปคุณกับรถ Eco Car นะครับ ส่งมาที่ Facebook Castrol Car Thailand พร้อม Hashtag Magnatec ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ Eco Car แค่นี้ครับก็จะได้รับคัดเลือกและเข้าร่วมกิจกรรมครับ โดยภายในงานนี้ครับก็มีกิจกรรมสุดมันพร้อมของรางวัลอีกมากมายเลยครับ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับ ซึ่งเป็นการรวบรวมอีโคคาร์ซึ่ง โดยปัจจุบันของผมเนี่ยอย่างอยู่ตัวแทนของนิสสันมาร์ชเนี่ยก็จะรวมกลุ่มเฉพาะนิสสันมาร์ชเพิ่งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มีการรวมกลุ่มของอีโคคาร์ทุกชนิดมารวมอยู่ในงานเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดี ควรสนับสนุนแล้วก็ขอบคุณทางคัสซอนที่จัดรายการดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้กับพวกอีโคคาร์ได้มีส่วนร่วมทำกิจกรรมร่วมกันครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับเมื่อเป็นครั้งแรกที่มาร่วมงานกับคาสตอมนะครับ มีสมาชิกหลาย ๆ ท่านที่อยากจะมาร่วมอยู่ แต่คงอ่าก็คงเป็นโอกาสหน้านะครับ